สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ ทีม A นะครับวันนี้ก็ลงมาถึงที่ระยองนะครับ เฉพาะนิสสัน ZDYD เท่านั้นนะครับที่ผมออกซ่อมนอกสถานที่ service ให้ถึงที่เลยนะครับ ดับกลางอากาศสะดุดควันขาวเหยียบไม่ออกอย่างนี้นะครับรอบไม่มารอบมาช้าอย่างนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างรถที่ดับกลางอากาศครับไม่ต้องแกะไม่ต้องรื้ออะไรนะครับแต่คันนี้คือ วาย ดี นะครับ สองพันห้าร้อย น้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับว่าเพิ่มขึ้นมายังไงนะครับ ตัวนี้แก้ไขไม่ยากนะครับ ก่อนที่เครื่องมันจะพังนะครับคือวิ่งแล้วควันขาวเลย นะครับคือน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับเพราะว่าผมจะตรวจเช็คที่หน้างานนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะครับสแกนออกมาก่อนนะครับก่อนผมจะทำทุกครั้งนะครับอาการต้องรู้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแกะดูก่อนนะครับพอรู้แล้วทำ มันใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกินสองชั่วโมงก็จบอย่างนี้นะครับ สำหรับ ZDYD นะครับรถคันไหนที่แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วนะครับอยากจะกลับคืนเป็นปั๊มเดิมนะครับ ผมก็ยินดีนะครับบริการ service ให้ถึงที่เขาให้จองคิวแต่เนิ่นๆนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ลาวกัมพูชานะครับยกเลิกเคอร์ฟิว เมืองเปิดผมไปแน่นอนนะครับ